รสดี
อืม
ย่างเนื้อก้อยซื่อๆพี่น้องมาเที่ยงก็ไปปรุงใหม่ ก้อยน้ำตก น้ำตกเด้อบ่แม่นน้ำแห้งเด้อนี่ขายก้อยคอยอาย
นี่
มื้อนี้ขายก้อยพี่น้องขายก้อยคอยอาย อายไปเก็บเห็ดอยู่
อ่ะยังล่ะ
อายอึ้ง
เลิศ
ไปจังหันอันมันมึน
มื้อใจ
อันบ่ อันกระตานั่นเอาไว้ข้อมันนะ
อ่า
กังคันยูแม่นบ่
จ้า
เอากระตามืออันทางนั้นคันใส่หอยมันก็สิตก
อืม
เอากระตางัดใบบานบ่เทียบไปหอนๆมองอันเดียวนะ มันงัดข้อมันตัวล่ะกระตันเลยตะละ ตากเปียกวัด
เจ็บบ่
บ่เกี่ยวแล้วมันงวยนะเอามันจะงวยแฮบโหลด เอ้ยเปียกบัดสุด
<laughs>
เปียกก็ใส่เก่าตัวการกลับมา
เศร้าไปจังหันฝนตก
ฝนตกกังคันอยู่เนาะ เปียก
วันนี้เสนอเมนูอะไรคะคุณยายวันนี้
อันนี้ สิย่างเนื้อก้อย
ว้าว
ดังไฟเกิน ได้ละทาน คือบ่
นี่แหละพี่น้องวิธีคนอีสานบ้านเฮา ทำไมตะกี้มันมีแก๊สกระดังแต่ไฟเตาถ่านน่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น มีแก๊สก็บ่ค่อยดังดอก เดี๋ยวตะกี้บ่มีแก๊สก็ดังไฟเตา เดี๋ยวนี้แก๊สมีก็บ่ค่อยดังก็ดังก็บ่ค่อยยะอันใส่แก๊ส ใส่ถ่านคือเก่า แก๊สมันย่างบ่ได้เด้เนาะ
อืม
ต้องดังไฟย่าง ย่างเนื้อ ก้อย ต้มหน่อไม้บ่วะ ต้มหน่อไม้กินกับบ่วะ
สมัยตะกี้บ่ได้กินง่ายๆเดะเนาะแม่เนาะเขาบ่มีเงิน
อืม
อันเนื้อนี่
อืม
แพง สมัยแต่กี้ก็ได้กินแต่ซี้นไก่ซี้นหมูเนาะ
อืม
เนื้อมันแพงกว่านี้อีกเนาะ หาเงินก็ยากสมัยแต่กี้
ต้มหน่อไม้อ้อ ต้มหน่อไม้กินกับ
และแล้วก็ถึงเวลาย้างแล้ว
ย่างแล้วย่างแล้ว
สูตรหมักเนื้อคุณยายมีอะไรบ้างคะ
เกลือชูรส รสดี ย่างเนื้อก้อยซื่อๆพี่น้อง มาเที่ยวก็ไปปรุงใหม่ ปึ๊บ
ไฟอาจจะร้อนแรงนิดหน่อยบ่
ต้องพลิกดู ไฟอ่อนมันน่าพลิกใจ หั่นเนื้อก้อย ก้อยน้ำตก น้ำตกเด้อ บ่แม่นน้ำแห้งเด้อนี่ <laughs> น้ำแห้ง
ขายก้อยค่อยอ้ายกันนะ หนึ่งผลงานเพลง
ขายก้อยค่อยอ้าย
<laughs> แล้วได้สู่เพลงเด้อ มื้อนี้ควบคุมอาหารอยู่บ่มื้อนี้
ยัง ยัง ยัง
<laughs> ยัง ยัง เอฟซีมักหลายเด้อ ควบคุมอาหาร เดี๋ยวรอดูคลิปน่ารักน่ารักจากแม่ต้อมนะคะ วันนี้มาขายก้อยคอยอ้ายนะคะ สาวขายก้อย
มื้อนี้ขายก้อยพี่น้อง ขายก้อยค่อยอ้าย อ้ายไปเก็บเห็ด
อ้ายยังล่ะ
อ้ายอึ่ง
เลิศ
อ้ายอึ่งไปเก็บเห็ด เห็ดตอนนี้ คือตาตา ตาตาไม่เห็ดตอนใหญ่ กูรูกีเลยอยู่ อยากก้อยก็สิแซ่บอยู่นะ ตาตาเฮ็ดเป็นสิ รสนะ รสนะ เออ ก็พอขาย มันพอขนาดนั้น
อย่างพอดีเป๊ะบ่
พอดี พอดี อันกายน้ำตกจังหน่อยนะ น้ำตกมันก็สิบ่สุก กายน้ำตก เลยน้ำตกไปจังหน่อย
มันจังบ่หยาบเนาะ
น้ำตกนะ มันบ่หยาบ แต่ว่าเฮาเลยไปจังหน่อย ไป ไป ไป
หมูเด้ง
ตอนใหญ่บางๆ ตอนใหญ่บางๆก็ได้หอม บอกไปเก็บเห็ดโง่มากว่า ตอนนี้คือ ใส่มะนาวก่อน ห่วยห่วยห่วยหดจะฟ้องซะเนาะ ตะเกาหด จวกตักจะฟ้องอยู่เนี่ย โอ้น้ำบักนาวคือน้ำลายเนี่ย
อืม
เป็นตะเปียวโพดบ่
น่ารสเด็ด
หั่นให้มันเข้ากัน
หั่นบักนาว
หั่นให้มันอ่อนๆนิ่มๆมันเข้าบักนาว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวลืมช้อนลืมช้อนอะไรมาเด้อ
ข้าวคั่ว พริกป่น
เกลือใส่แล้วเด้เนาะบ่ต้องใส่เนาะ
อืมหน่อยนะ
หอม
หอมรวม
เหมือนใส่บีจังหน่อยกัน บี
เพิ่มความขมเหรอ
เออบีก่อนค่ะ เอา นั่งจะกวนหน่อยๆนี่ งานหมดแล้ววะ มันบีบ่ บีจักหน่อยแซ่บ
Signature ของเนื้อต้องใส่บี
ว่ามันหาหมู <laughs> เออจะไปยัง มาเอาแนวกินเนี่ยกินที่นั่น จะกินอยู่บ่ลาบ ขั้นจะมันมี เพีย เนื้อก็ เลือดก็มี เบิ่งโลดอยู่หั่นล่ะ
ชิมดูสิคะ
ลงอยู่ซื้อมือเจ้าละ ซื้อมือทั้งคุณ อยู่แกเออนั่นละแกนั่นละ
เป็นไงแม่
สมแท้
<laughs> แล้วน้ำมักนาวดีหลาย
มีอะนะลุงไงนึง เห็นบ่ มี เด้อพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บเนาะ ที่ร้านอาหารนี่สิโอ้แดงดีจัง น่ากินจัง กินค่ะพี่น้อง
ชิมเบิ่งสิคะคุณยาย
ก็สิอิ่มย้อนจิ้มนี่ล่ะพี่น้อง
เยี่ยม
เยี่ยมแล้ว ใส่บีจักหน่อย เยี่ยมเยี่ยม อร่อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมนูก้อยเนื้อ
จ้า แซ่บ